โจโจวันนี้วันนี้วันนี้วันที่จะมาแรปให้กับนักร้องนักดนตรีที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงและสังคมคนหนึ่ง Happy Birthday ต้นภัทรพลแก้วพิวิชิต ขอให้คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนาทุกข้อทุกประการ โจคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองปลอดทุกข์ปลอดโรคปลอดภัย Happy very much อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะขวัญใจเพื่อนฝูง โจโจเขาชอบเล่นดนตรีแนวร็อก โจโจแต่ถ้าเป็นแนวป๊อปก็โคตรเพราะ โจโจ Happy Birthday สิบกคหกเจ็ดครบ สามสิบเก้า ปีต้นภัทรพลแก้วพิวิชิต โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับแรปเอกพันแรปหน้าใสตลอดกาลอีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็มาแรป Happy Birthday ให้กับน้องต้นภัทรพลแก้วพิวิชิตนะครับ ซึ่งน้องเขาเกิดในวันที่ สิบ กค สองห้าหกเจ็ด นี้ก็อายุครบรอบ สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ แรปเอกก็ขออวยพรให้กับน้อง มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพนักร้องนักดนตรีนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้การว่าจ้างงาน ได้ค่าตัวสูงสูงปังปังเฮงเฮงร่ำรวยไปเลยนะครับ หรือถ้าทำเพลงมาก็ให้มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งใหญ่ในอนาคตด้วยนะครับ คลิปนี้แรปเอกขอลาไปก่อน โจโจ